วันนี้พวกเรา ชาวสวนไผ่มีสุขมา เรียนรู้วิธีการทำสวนแบบเกษตรอินทรีย์นะครับ โดยพี่แก้วนะครับ ลูกแก้วคนสวนในเฟซ
ใน Facebook
ลูกแก้วคนสวนครับ พี่แก้วทำเกษตรอินทรีย์มานาน พวกเราเห็นแล้วว่า น่าจะ ให้ความรู้กับพวกเราได้นะครับ ก็เลย เชิญพี่แก้วมาให้ความรู้
ดีครับ ลูกแก้วคนสวนครับ
ค่ะ
ครั้งแรก ก็ดีใจแล้วครับที่ได้มาสวนไผ่มีสุขนะครับเพิ่งรู้จักชื่อวันนี้ แล้วก็ พอได้มาคือหนึ่งบรรยากาศก็ดี แล้วก็สองก็คือ อย่างน้อยๆเนี่ยเรามีคนที่อยากทำอินทรีย์ร่วมกับเรา แล้วก็มีความมั่นใจในระบบอินทรีย์เนี่ย ถึงแม้ว่าวันนี้มันจะยังไม่สำเร็จ แต่ผมคิดว่าคืออนาคตมันก็ ไปได้แน่ๆครับ ถือว่า เป็นโอกาสดีนะครับ ที่ พี่แจ็คชวนมาที่นี่แล้วก็
ไม่มี
พี่ๆน้องๆหลาย ๆ คนสนใจในเรื่องของการทำอินทรีย์
จะติดไหม bamboo
ผมก็เลย วันนี้จะไม่เน้นสูตร แต่ว่าจะเน้นให้ทุกคนเรียนรู้ให้ได้ว่าในต้นไม้หนึ่งต้นเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง แล้วถ้าเกิดทุกคนเข้าใจตรงนี้ได้เนี่ยก็จะสามารถหยิบส่วนต่างๆของต้นไม้มาใช้ได้ แล้วก็ทำเกษตรแบบมีความเข้าใจมากขึ้นนะครับ เริ่มจากบนนะครับ เริ่มจาก ใบที่หนึ่งคือจุลินทรีย์ใบพนมนะครับ จุลินทรีย์ใบพนมนะครับ มีหน้าที่ จัดการระบบของตัวเองโดยที่ไม่ต้องใช้แสง คือเขาสามารถอยู่ของเขาได้นะครับไร้แสงเร่งการเจริญเติบโต ก็คือจุลินทรีย์ตัวนี้เนี่ยครับจะมีหน้าที่ ในการที่จะเจริญเติบโตแล้วก็ แตกยอดแตกใบอ่อนต่อไปเรื่อยๆ แต่เขาจะไม่สามารถป้องกันตัวเองได้ ไม่สามารถที่จะสร้างอาหารเองได้ เขาก็จะใช้ใบที่สองนะครับ ใบที่สองเป็นจุลินทรีย์ใบอ่อนนะครับ เป็นกลุ่มรวบรวม แล้วก็ดึงคาร์บอนในอากาศนะครับ มาสร้างเป็นกรดแลคติก เราจะไม่ลงไปลึกถึงแลคติกมันคืออะไรนะครับ แต่ให้เข้าใจว่าอีใบที่สองเนี่ยมันมีหน้าที่รวบรวมอาหารส่งให้ ใบนี้
อืม
เพราะใบนี้มีหน้าที่เติบโตอย่างเดียว
อืม
หาอาหารเองก็ไม่ได้ ป้องกันตัวเองก็ไม่ได้
ยังเป็นเบบี
นะครับ เราต้องใช้ใบนี้เป็นตัวช่วย ตัวนี้จะมีหน้าที่จัดการนะครับ สร้างอาหารส่งให้ ใบที่สามนะครับ เป็นจุลินทรีย์ใบเพสลาดอ่อน ใบเพสลาดที่ยังอ่อนอยู่นะครับ ที่ยังไม่แก่ กลุ่มนี้ครับ มีหน้าที่ปรุงอาหาร เริ่มสนุกใช่ไหมครับอันนี้จะปรุงอาหาร
อืม
ส่งให้ตัวนี้
ตัวนี้
ตัวนี้จะ
ส่งให้ตัวโน้น
จัดการส่งให้ตัวนี้
อืม
เริ่มเป็นทีมนะครับ แต่ไอเนี้ย ไม่ได้เติบโต เราสังเกตไหมว่าใบเพสลาดเนี่ยมันจะไม่ได้โตมันจะไม่ได้โตหรือแตกอะไรที่มันแล้วมันจะไปแตกที่ตัวยอด ตัวนี้มีหน้าที่
เป็นห้องครัวอย่างเดียว
ใช่ครับ
ปรุงอย่างเดียว
ใช่ครับปรุงอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ถ้าตัวนี้โดนแมลงกิน
อันนี้แต่ซุ่มมันปรุงมัน
ถ้าตัวนี้โดนแมลงกินหรือตัวนี้ชำรุด ห้องครัวก็จะผลิตอาหารได้น้อยลง นะครับ
เก่ง ครับ
ตัวที่
เขาวางใส่ครับ
4นะครับ
ครับเอาไปถูกเอาครับ
จุลินทรีย์ใบเพสลาด
ทำไงให้มันใหญ่อะ
กลุ่มแปรรูปนะครับนำอาหารที่เหลือ
แหกอันเนี้ย
มาแปลงเป็นฟอสฟอรัสและโพแทสเซียม
แหก ขยาย
เพื่อผลิตตาดอก
ทำ
เริ่มเป็นวงแล้วนะครับ
ขยับก็เลยยกอันนี้ไปไงฟ้าเนี่ยยกอันเนี้ยไปอ่ะ
ใบที่ 3ใบที่ 3ส่งให้ใบที่2ผลิตอาหารส่งให้ใบที่
อือฮึ ยกไปยกไปตั้งไกลๆเลี้ยงใบที่หนึ่ง
2 ใบที่ 2 จัดการแล้วส่งให้ใบที่1เพื่อเจริญเติบโต
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยพอใบที่1ใช้อาหาร ไม่หมด ส่วนเหลือส่วนต่าง ทั้งหมดมันจะถูกส่งกลับมาที่ใบที่4ใบที่4จะสังเคราะห์แล้วก็จัดการแล้วก็แปลเป็นฟอสฟอรัสนะครับแล้วก็โพแทสเซียมเพื่อสะสมตาดอก
อืม
เห็นไหมครับ
อืม
อีนี่ไม่ขึ้นไปยุ่งกับข้างบนแล้วนะเองจะโตอะไรก็เรื่องของเอง
อืม
อ๋อคนละส่วน
แต่ฉันใบที่4ฉันมีหน้าที่ที่จะสร้างตาดอก
อืม
มันก็ทำงานของมันมันก็จะจัดการจะทำแต่สร้างแต่ฟอสฟอรัสโพแทสเซียม เพื่อมาใบที่5จุลินทรีย์เพสลาดแก่นี่ครับอันนี้ใบแก่แล้วนะครับ พอใบแก่นะครับจะปรับเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาล สำหรับสร้างผล พอตัวนี้เนี่ยมันสะสมดอกมันก็แจกจ่ายไปที่อื่นๆอีตัวนี้เนี่ยมีหน้าที่เปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาล เพื่อสร้างดูแลผล
อืม
หลังจากนี้ให้ดอกไอ้นี่ก็จะดูแลผลต่อ อย่านับเป็นข้อแบบนี้นะครับให้ดูเป็นใบนะครับเพราะว่าในต้นหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีใบทั้งหมด6ชุดของมัน
อืม
ถ้าเกิดทุกคนเข้าใจเนี่ย หรือว่าไม่เข้าใจถามก็ได้นะครับ เราจะรู้เลยว่าเราควรจัดการของเรายังไง
อืม
เราควรช่วยเขายังไง มาใบที่6จุลินทรีย์นะครับกลุ่มจุลินทรีย์ใบเพสลาดแก่ กลุ่มป้องกัน สร้างสารเบื่อเมาป้องกันขับไล่แมลง นะครับ จบที่ใบที่6นะครับ
อืม
พอนึกภาพการทำงานของพืชออกไหมครับ ไอ้พวกนี้ก็โตไปมีหน้าที่โตอันนี้ส่งอาหารอันนี้เป็นครัวสร้างอาหารอันนี้เตรียมตาดอกอันนี้ดูแลผลอันนี้บอกว่าฉันจะปกป้องทั้งหมด
อืม
ฉันจะปกป้องทั้งหมดอันนี้ก็จะเป็นใบแก่เขาจะปล่อยสาร ระเหยที่เป็นเฉพาะตัวของแต่ละพืชออกมา
อืม
ครับเพื่อปกป้องทั้งหมด คราวนี้ ปกป้องได้หรือไม่ได้ <coughs> คุณภาพดีหรือไม่ดีแข็งแรงหรือไม่แข็งแรงอยู่ที่จำนวนใบ อันนี้เดี๋ยวค่อยลงข้างล่างนะเดี๋ยวเกริ่นอันนี้ไว้ก่อนคร่าวๆว่า เวลา ทำสารป้องกันแมลง หรือว่าทำจุลินทรีย์หลายๆตัวที่ผมเคยบอกที่สอนนะเนาะ
อืม
ว่าทำไมเราต้องเลือกใบ อยากได้จิ๊บอย่างเงี้ยคุณทำจิ๊บจากอะไร
อืม
สมมติว่า ผักบุ้งก็มีจิ๊บคือพืชทุกตัวบอกเลยว่ามันมีจิ๊บหมดเพราะว่าจิ๊บมันอยู่ในกลุ่มนี้กลุ่มยอด
เอาละ
ยอด
แต
โดนรมควัน
อย่าเผาละอย่าเผาเลย
ครับ
่ไม้ผลนะครับพวกไม้ที่มีแคลเซียมสูงก็คือที่มีกระดูกมีเนื้อมี
<laughs> เผามือเลย
อ่าอ่าอ่า
แก่น พวกนี้ครับมันจะจิ๊บต่ำมันจะแคลเซียมสูง
อ่า
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเรา
มันมีกระดูก
ใช่ถ้ามันถึงโตช้า
กับปลาตอย
ขยายตัวได้ช้า
มันมีแก่น อืม
อันเนี้ย25 วัน 25 วันโตได้ประมาณ3 นิ้ว อันนี้เป็นข้อสรุปของที่เขาทำเป็นวิทยาศาสตร์เลยนะครับ แต่ตำลึงเนี่ย แค่คืนเดียวเนี่ย โตได้แบบ
อืม
4-5 นิ้ว อันนี้คือแคลเซียมต่ำใช่ครับ
เหมือนหน่อไม้นะ เราได้หลายนิ้วในหนึ่งคืน
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเลือกใบ เวลาสมมุติว่าเอาใบน้อยหน่ามาสกัดเพื่อที่จะกันหมัด
อืม
พวกกลุ่มหมัดพวก
เผาเห็ด
เพี้ยอ่อนพวกอะไรพวกนี้ครับ ทำไมเราถึงไม่ไปเน้นยอดเราเลือกอันที่มันมีใบแก่แต่ยอดติดมาไม่เป็นไร
ใบแก่ ใช่ อ่า
แต่เราต้องใช้ความยาวที่อยู่ประมาณสัก 1 ศอก
นี่คือสิ่งที่เขาไม่ได้บอกกันนะเขาจะบอกว่าใช้ใบแก่
นี่นะครับท่อนบน ถ้าใครจำได้หมดนี่จบเลยนะ อันนี้นะครับ พื้นผิวนี้นะครับเป็นกลุ่ม
ไม่เท่าไหร่หรอกดีดี
อันนี้เป็นกลุ่มจุลินทรีย์ผิวดินนะครับเป็น
ดีกว่าทูบอืม
ดีกว่าสารเคมี
กลุ่มจุลินทรีย์ผิวดิน อันนี้เนี่ยครับ ที่เขาเรียกกันว่าราใบไม้สีขาว
อ่าราคาอืม
มีหน้าที่ของเขาก็คือช่วยกระบวนการย่อย เปลี่ยนจากพวกอินทรีย์วัตถุ ให้กลายเป็นสารที่เป็นสารระเหยเป็นสิ่งที่พืชสามารถดูดต่อไปได้แต่ว่าพืชมันไม่สามารถดึงใบไม้ไปทั้งใบได้
อืม อืม
ราใบไม้สีขาวมีหน้าที่จัดการตัวนี้นะครับ แล้วก็ลงมาที่ระบบรากนะครับ
อันนี้ที่มีพีที่
ที่รากจะมีกลุ่มจุลินทรีย์ปรับเปลี่ยน นะครับ
โพแทสเซียม
เปลี่ยนโพแทสเซียมจากดินนะครับให้เป็นคาร์โบไฮเดรต
ใช้ก็ขวางไหมความมันความขวาง
กลุ่มรากชุดนี้นะครับ
ค่ะเออ
กลุ่มรากชุดนี้จะมีหน้าที่นี้ก็คือ K จริงๆ K NPK ไม่ได้มีอยู่ใน เคมีอ่ะปุ๋ยกระสอบหนึ่งก็จะมี NPK ใช่ไหมครับ จริงๆแล้วในพืชเขามีของเขาครบ
อืม
มี N P K เขามีของเขา P K เขามีของเขาอยู่ครบอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเขาบกพร่องหรือขาดไปมันถึงต้องเกิดกระบวนการวิทยาศาสตร์ที่ผลิตปุ๋ยเคมีออกมาเพื่อเติม
อืม
เต็มเพื่อเสริม เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจง่ายๆว่าถ้าเราสามารถ
เอ็นอยู่ในรากแก้ว
คิดค้นหรือว่าเอาพืชพวกนี้
อืม
มาผ่านกระบวนการเพื่อดึง NPK ออกมาไปเติมเอง
อืม
ได้ไหมได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่ชวนทำเรื่องพวกนี้ครับเพราะว่าเราจะได้เติมได้ถูก
อืม
แล้วก็ผลิตได้ตรง บางคนอาจจะคิดว่าถ้ามันไม่มีรากแก้วมันก็ดึง
เออเออ
N มาใช้ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ <laughs>
มันดึงมาใช้ไม่ได้แต่มันมีพืชตัวอื่นที่ดึงขึ้นมาทิ้ง
อืมใช่
อืมดึงมาทิ้งทิ้งกว้างๆมาจนถึงชั้นพีได้
เพราะ ครับ N เนี่ย N เนี่ยครับคือเขาอยู่ลึกสุดที่เขาอยู่ลึกสุดเพราะว่า N เป็นสารเบา
อืม
อืม
เขาไม่สามารถขึ้นมาข้างบนถ้าเกิดเขาขึ้นมาข้างบนก็คือจะแปรสลายขึ้นในอากาศ
อ่าอ่า
อืม
ใช่
เพราะฉะนั้นทำไมยางนาถึงมีปมเพื่อเก็บไนโตรเจน
อืม
นั่นแหละครับไอ้พืชพวกนี้มันที่มันไม่มีระบบที่ไปดึงแบบนี้มันก็ไปอาศัยกินเพราะว่ายางนาไม่ได้ เก็บใส่เซฟไว้ยางนาจะปล่อยออก ตามระบบการทำงานของข้างบน
ยางนาไม่มีเซฟอ่ะ
อืม
นี่นะครับระบบมันจะทำงานแบบนี้ นี่นะครับระบบมันจะทำงานแบบนี้
อืม
ครับผม
ก็ต้องไปกินของคนอื่นเขา
ครับไอ้นี่ดึงมาก็ไม่ได้ใช้หรอกครับก็ส่งให้ข้างบนจัดการ
อืม
พอข้างบนจัดการปุ๊บ มันก็จะปล่อยออกเป็นมันจะมีช่วงเดี๋ยวเรียนเรื่องนาฬิกาชีวิตเป็นช่วงที่พืชปล่อยทั้งหมดกลับ
อืม
ข้ามไปนิดนึงก็คือพอดีมาพูดเรื่องพืชป่าเนาะ
ค่ะ
พืชป่าเนี่ย หนึ่งต้นต่อหนึ่งต้นเนี่ยครับ สามารถที่จะทำงานได้หนึ่งไร่
อืม
ยางนาหนึ่งต้นกับพื้นที่หนึ่งไร่นะครับระบบอย่างไนโตรเจนมันเป็นสารเบาเขาจะปล่อยออกไป
หนึ่งต้น ว้าว
มันไม่จำเป็นต้องยัดแน่นพอยัดแน่นเนี่ยครับมันจะเกิดการไม่สมดุล
ต้องมียางนาอะไร
อ่าอ่า ในกรณีที่อยากจะปลูก สมมติว่าผมขอปลูกไว้ต้นหนึ่งอ่ะ
ครับ ครับ
เนี่ยตรงกลางเนี่ย
ครับ
พี่แก้วแนะนำปลูกต้นอะไรถึงจะเหมาะกับทุเรียน
ผมแนะนำเป็นตะเคียนหรือไม่ก็พยอม
อืม
เพราะว่าทั้งตะเคียนและพยอมเนี่ยครับอย่างพยอมเนี่ยก็คือเขามีสารกันบูด
ครับ
กันเน่ากันเสีย
ดอกขาวค่ะ
ใช่ ที่แนะนำว่าถ้าเป็นสวนทุเรียนเนี่ยเป็นตะเคียนหรือว่า พยอม เพราะว่าในช่วงเวลาที่ทุเรียนต้องการแสงเนี่ยครับ
ค่ะ
สังเคราะห์แสงมากต้องการแสงมากเพื่อที่จะสร้างดอกเนี่ย ฤดูนั้นเนี่ยมันจะ ใกล้เคียงกับไอ้พวกนี้ทิ้งใบ
ใช่
คือมันสามารถ
พวกนี้มันจะทิ้งใบหมด
พึ่งพิงกันได้
ใช่
เรากำลังคุยกัน
พอพวกนี้ออกดอกติดผลแล้วเนี่ย
ในการเสริม
พอเราให้น้ำพวกนี้ถึงจะแตกใบ
ใช่
พอเขาแตกใบปุ๊บพอใบเริ่มแก่เขาก็จะปล่อยสาร เพื่อปกป้อง เนี่ยครับกลไกธรรมชาติ
พึ่งพากัน
อ่ะพูดเรื่องเกษตรอินทรีย์ที่มาเรียนวันนี้หน่อยน้องใหม่น้องใหม่สนใจเกษตรอินทรีย์ค่ะ
ก็ เห็นเรารู้สึก คือจากการที่ว่าเราอยู่มาสักระยะหนึ่งเนาะเราก็ได้รู้ว่าธรรมชาติเนี่ยให้ประโยชน์อะไรกับเราเยอะโดยที่ว่าการอยู่ โดยปกติของธรรมชาติอ่ะไม่ต้องมีสารเคมีเขาก็สามารถอยู่อย่าง พึ่งพาอาศัยกันเองได้ ประมาณนั้นค่ะก็เลยรู้สึกชอบรู้สึกสนใจแล้วก็ได้พี่แจ็คนะคะสวนไผ่มีสุข3ได้แนะนำให้รู้จักพี่แก้วตอนนี้เราก็มาขอความรู้จากพี่แก้วเพื่อมาพัฒนา ให้เรามีผลิตผลทางการเกษตรที่เป็นอินทรีย์ล้วนอนาคตนะคะ คาดว่าความคาดหวังเนาะ หวังว่าในตำบลกระแส จะมีสวนออร์แกนิกนะคะอยู่ใน กลุ่มวิสาหกิจไผ่มีสุขค่ะ
เดี๋ยวให้ดูนิดนึงค่ะที่น้องตอยถือ
วันนี้พี่แก้วสอนเรื่องอะไรน้องตอย
อันนี้เป็นวิชาเรียนของวันนี้
อันนี้นะคะวิชาเรียนเอาไว้ติดตามผลค่ะ
มาดูว่าน้องตอยพี่แจ็คแล้วก็พวกเราสวนไผ่มีสุขจะประสบความสำเร็จได้หรือเปล่าเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ค่ะ